ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีเซียนส่อง
มารบกวนพ่ออีกแล้ว
วันอะไร
บ่ต้องสัมภาษณ์ไผดอกสัมภาษณ์แต่พ่อสุระนี่ล่ะคู่มือคู่มือโลด
เออ ช่วงนี้ดวงโลกมันกลมเนี่ย
<laughs>
โลกมันกลม อีกหน่อยโลกแบนมันก็ ไปเรื่อยๆ
จ้าพ่อ
เออ วันนี้
วัน
ไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้จะมาขอแนวทางรัฐบาลไทยจ้า
รัฐบาลไทย โอ้อยู่ใส่นอไทยเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่เหรอพ่อว่างบ่ล่ะ
โอ้ ตอนนี้กำลังว่าง
จ้าพ่อ
กำลังว่างกำลัง นั่ง ทบทวนหายใจเจ้าของอยู่
โอ้ยทบทวนลมหายใจตี คือเป็นตามีสติแท้นอบาดที่นี่
นะ
คือเป็นตามีสติดีแท้สันดอก
โอ้สติมีตลอดล่ะ
บ่
สติมีสตังมา
เอาแม่นอีหลีพ่อ
เมื่อคืนนี้ก็มาอยู่20 60
นานโอ้ย บอกหมู่ถืกแล้วยังบ่พอเจ้าของถืกอีกดินี่
เอ๊ะมันนี่กันนะ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ธรรมดาเป็นเรื่องของธรรมดา
<laughs> เว้าถึงเนาะเมื่อคืนนี่เลขลาวก็โอ้ยออกอยู่หม่องนั่นอีหลี
เออสี่คู่หันละพวกนี้ไปใส่ดอก
โอ้มันละบ่หนีไปไสอีหลีวนเวียนกันอยู่นี่สลับกันไปสลับกันมาอยู่
แต่ว่าชอบส่วนตัวเจ้าของมันชอบเลขเจ็ด
จ้าพ่อ
ก็เลยว่าเออจะได้กับเจ็ดมาบ่มาเจ็ดมาหกมาโต มาโตตัวแรกตัวสองบ่มา
จ้า
อันนี้มันก็อยู่แถวๆนั่นแหละบ่ไปใส่ดอกมันออก
เน้น70ออก60บ่แม่นเขามาจอบฟังเฮาเว้าบ่พ่อ
<laughs> จักแก
<laughs> ไปจอบผู้เฒ่านำโชคก่อนนะเน้นตัวใดมื้อนี้ว่าซั่น
เออ
ออกใกล้ๆกันนั่นวันนี้โอ้ยเนาะ
เห็นไหม แต่ยังว่าถ้ามันมา 7 79กับ70เนี่ยมันก็สิเป็น67 679 670นี่สินะ
จ้าพ่อ
ตามสไตล์มันไปแบบนั้นอันนี้มันลงไปคู่ล่างมันก็เลยบ่มีหลักร้อยมาใส่ พอแล้วมันออกกลับไปบ่ได้ออกตรงเนาะ
จ้า
นั่นแหละ ก็เลย ขอให้มันถือ
แม่นจ้าพ่อเอาซ้ำนี่ก็โพดโพแล้วล่ะ
เออขอให้มันถือ คำนี้ก็โอเคแล้ว
จ้าพ่อ
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเข้าราววันนี้ค่ะ
บ่เขาลาวดอกเขาไทย
โอ้ย โอเคพ่อโอเครัฐบาลไทยเนาะคลิปนี้เนาะลืมข้าวตัว
รัฐบาลไทย
จ้า
เข้าไทยไม่ต้องเข้าลาว
เว้าถึงอันงวดที่ผ่านมาเนาะสูตรคำนวณมันเข้าเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะล่างเด่น3นี่เนาะ
แม่น นั่นแหละมันจะบ่เขาเลขวิ่งดอกเซียนส่องเห็นบ่เลขที่พ่อให้ไปว่า1 2 3เห็นบ่มันเต้นลงมาหา3เต้นลงมาหา1เห็นบ่
โอ้แม่นอีหลีพ่อว่ามันเด่นมี1มี2มี3เนาะ
แม่น นั่นล่ะ พ่อจับเอาตัวนั้นล่ะ31นั่นจังว่าได้
ค่ะ
พอเลขลังเทือเลข3ตัวนี่มันสิลังเทือขันมันสิกอดข้อกันมามันสิเต้นขวมกันโลดกันวะ
จ้าพ่อ
3มันสิเต้นขวมมาหา1โลดจังซี่นะ มันสิบ่ออก32มันสิบ่ออก21ก็จะบอก
จ้าจ้า
32 23บางที คือจัง2112ที่มันสิบ่ออกมันกันมาก็เป็น31ไปโลดจังซี่นะ
จ้าจ้า
เอาเลขสูตรนี้มันมักเส้นขวมหัวกันอยู่มันว่า
โอ้ย เต้นกวมหัวกันตี
เส้นขวมหัวบัก2มาหาบัก1เห็นบ่
จ้าพ่อ
อันนี้มันก็เป็นแต่เลขสูตรนี้บ่นั่นนี่ แต่ว่าสูตร แต่ว่าเลขงวดนี้นั่น เลข3สูตรได้ตัวเดียวกันหมด
นั่น
เบิ่งเด้อมันสิเป็นแบบใด
จ้าพ่อ
และสูตรหนึ่งน่ะเนาะสูตรหนึ่งก็ได้3 4 5เนาะ
ค่ะ
สูตรหนึ่งสูตรสองก็ได้3 4 5
เอา3 4 5ตี
ระบาดสูตรสามมันก็ได้หาได้4 5 3
เอากระโตเก่าคือเก่า
แต่คือเก่านั่นแหละมันตรงกันเบิดเองงวดนี่เขาจะบอก
จ้า
มันก็จักสิว่าจังไดจักสิว่าจังได
ก็ดีแล้วตัวพ่อจังตัดสินใจง่าย
ๆบ่เอาง่ายๆเลยเนาะ
ๆค่ะ
บ่ต้องเอาหลายเนาะ
ค่ะพ่อ
เลขสามตัว แล้วจะเอาเลขวิ่งก่อน
เอาเลขวิ่งก่อนจ้ะพ่อ
เอาเลขวิ่งหาล่าง
ล่างวิ่ง 5
สี่บน บนวิ่งสี่
บนวิ่ง4ค่ะ
นั่นแหละบนห้าโอ้ยบนสี่ล่างห้า
จ้า
ตัวรองก็คือเลขสาม
รอง3
นั่นแหละ มันถามว่าแต่ว่าเลขสามตัวนี่นะถ้าบ่จับคู่กันมา มันเป็นไปยากอยู่ในงวดมันที่จับคู่กันมาอยู่ดอก
แม่นบ่พ่อ
พ่อคิดว่านะ
อืม
พอมันลงตัวเดียวกันเป๊ะเลย มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันพร้อม
ค่ะ
มันบ่ได้ตัวอื่นมาแกมเลยจะเฮ็ดจังไหนขั้นหัว
เอา
เอาสิแล้วกัน
ค่ะ
ให้เลขไป <coughs> สองคู่
จ้าพ่อ
เอาเลขสามตัวก่อนก็ได้
จ้าจ้า
เลขสามตัวจับงวดนี้ 453
453
เออ เป็นยังคือจับ 453 ที่จับเอา 4นี่มันเป็นหลักร้อย
ค่ะ
เป็นหลักร้อยแล้วก็ 3 5นี่มันสิเต้นขวมหัวเลข 4มาใส่เลข 3มึงสินะ
ค่ะ
เออก็เลยให้เป็น 453 เลขสามตัวมี 453 และก็เลข เอาคู่เดียวเท่านั้นมั้ง
เอา <laughs> เอามาอีกก็ได้พ่อกันพลาดกันพลาดถ้าตัดใจบ่ได้ก็เอาคู่นั้นมาอีกก็ได้จ้า
อ๋อเอาคู่นั้นมาอีกเนาะ 544
จ้า 544บ่พ่อ
แม่น 544เลขตอง
544ค่ะ
เออเอาสามคู่เท่านั้นเอาสองคู่เท่านั้นแหละ
จ้า
ระบาดนี้เลขจับคู่นี่เอาแต่สมมติว่าเด้อถ้าไผว่าไข่ไผว่าเลขตองมันสิมาถ้าสอบว่าเลขตองมันสิมางวดนี้มันก็คือมี 33 44 55เด้อ
33 44 55
เออนี่คือเลขตองไง
ค่ะ
จังว่าเบิ่งแล้วเลขงวดนี่บ่มันบ่ตองมันก็สิหาบสิหามไปกันนะ คือสิเป็นเลขอ้ายเลขน้องไปนะเลขออกงวดสิมานี่นะ
แต่ว่ามันบ่เบิ่นกับบ่หามนี่มาหลายงวดแล้วดิพ่อ
เออแต่ว่าคันอ้ายน้องนี่ก็สิเป็นอ้ายน้องกันมากันมันมานำกันจับคู่กันมางั้นก็สิเป็น 453สินะ
จ้าจ้า
453หรือ 353ยังจังซี่ล่ะ แต่ว่าเลข 53นี่เป็นเลขเด่นค่ะกันได้งวดนี่
53ติพ่อ
แต่ว่า 53นี่ปกติแล้วมันสิเป็นเลขล่างเข้าใจบ่
จ้าแม่นแม่นจ้าพ่อ
แต่มันก็เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเลข 53งวดนี้ เออ มันเป็นอย่างสั้นขันเลขมาตรงกันแบบนี้หายากที่เสียตอง
จ้า
เออ
ยาก
มันบ่มีท่าให้เฮาเลือกเลยเด้
โอ้
เข้าใจบ่เฮาสิเลือกจังไดก็บ่ได้ว่าสูตรหนึ่งมันก็ได้จังซี่สูตรสองมันก็ได้จังซี่สูตรสามมันเรียงแถวกันให้เลยคือ 453เข้าใจบ่
ค่ะ
เออมันสิบ่เป็น 354คือสองสูตรนี้ เออมันสิบ่เป็น 345แหม 345มันสิบ่เรียงขึ้นแบบนี้แต่ตัวนั้นมันสิจับเลข4มาให้แล้วเป็นหลักร้อยให้เลยเข้าใจบ่
จ้า อ๋อ
เข้าใจบ่
จ้า
มันก็มาลงจังซี่คือเก่าแหละจังว่าจะสิให้จังไดก็เลยให้แบบนี้นะ เออ นั่นแหละกันตองไว้แล้วก็เลขสองตัวนี่ก็54 53นี่ให้สองคู่
54กับ 53
เออเท่านั้น เป็นจะได้มักอยู่บ่
มันสิบ่เป็น43ติพ่อ
43ก็เป็นได้คือกันยังว่าเลขมันเป็นจังซี่มันเป็นได้เบิดจังว่า
อืม
ก็แล้วแต่ที่พิจารณาเบิ่ง
จ้าพ่อ
ให้เขียนเลขไว้เลยว่าเลข3เลข4เลข5นี่ ไผแล้วแต่ไผสิหมุนเอาไว้วะ
อืมค่ะค่ะ
มันบ่มันมีเลขคู่เดียวเท่านั้นมันสิได้ให้นะนะครับว่า
จ้าพ่อ
นี่ล่ะจังว่าฟังเบิ่งเลยมันเป็นจังไดมันคือมาจังซี่เลข แล้วจะเขียนเลขกันเอาไว้ก็ได้เลขที่เฮาเฮ็ดเป็นหลักเคยเฮ็ดเป็นหลักไว้นะ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายนี่เขียนขึ้นฝั่งขวาเขียนขึ้นคือเก่ามันก็เป็น453คือเก่าเลขมันอยู่ใน6ตัวมันก็เป็นจังซั่นก็ใช่บ่
จ้าพ่อ
เออ453 453นี่เอาจังซี่ ชอบเบิ่งแล้วก็แล้วแต่ไผสิจับใส่เอาซะ
ค่ะ
แต่พ่อสิ ให้ไว้สองคู่คือ53กับนี่ล่ะ
54
53กับ54นี่
ค่ะค่ะ
เออให้ไปสองคู่เท่าเลขงวดนี่
อืมที่แขนเห็นเนาะบาดนี่
เอามันสิเอาตัวไหนมาให้นี่มันมีตัวที่ให้นี่
อันลงได้ซ้ำนี่ติ
เออมันลงในซ้ำนี่แปลกนี่วะ
จ้า
ตามสูตรก็ยังมาลงหม่องเก่าอยู่มันแปลกอยู่เลย
โอ้
เออ บานี่ก็จะให้เลขอันนี้บาเก้าเสียนนี่
ค่ะค่ะ
เก้าเสียนนี่สูตรใหม่นี่ เอาไปกันไปเบิ่ง
จ้าพ่อ
อันนี้เป็นสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เด้อ สูตรที่เป็นสูตรลาวที่มันออกอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
จ้าพ่อ
เออบ่มันสูตรที่เคยใส่ เบิ่งสูตรที่เคยใส่แล้วมันก็มาลงบัก 43 53 43 33นั่นคือเก่าเขาจะบอก
อ๋อขนาดเก้าเซียนก็ยังมาลงติ
เออนี่ล่ะแต่ว่ามันมีตัวที่ให้ไง
จ้าพ่อ
บาดนี้ก็เอาเสียนเจ้าเสียนชุดใหม่นี่มากันไว้แล้วแต่ไผสิมัก
ค่ะค่ะ
เก้าหางแตกเนี่ยคือเขาว่าเนี่ย
<laughs>
แต่พอมันหางแตกนะพอมันหัวแตก
แม่นจ้า
เออ เก้าหัวแตกเนี่ย
แม่นพ่อ
เออว่ามันต่อเต่าดิ หัวแตก
<laughs>
อ้าวลองเบิ่ง
ค่ะ
จับไว้ แล้วก็ ตัวที่แรกคือ78
78
79
79
70
70
68
68
69
69
60
60
58
58
59
59
50
50ค่ะ
เห็นบ่ล่ะก็สวยงามคือเก่าเลยสูตรมาสูตรนี้ก็ได้
อืม มันสิมาลงอันสี่คู่สุดท้ายคือจังลาวบ่นอ
ก็บ่ฮู้คือกันเด้อันนี้ เพราะว่าสูตรนี่ยังบ่ทันเคยเฮ็ดไทยจักเทื่อเด้
ค่ะพ่อ
บ่ทันได้เฮ็ด บ่เคย ทันได้เคยเฮ็ดไทย แล้วสมมุติว่าคันไผมีเลข เอาซี่ซะ ไผมีเลขวิ่งในใจ แต่สมมุติว่ามี 7 ก็ซื้อสามคู่บน
จ้า
ไผได้ 6 มาก็มาซื้อคู่กลาง
โอ้
เออ มันก็ได้แค่สามคู่บ่ล่ะ
จ้า จ้า
ไปกลับก็หกคู่ก็บ่หลาย
จ้าพ่อ
คันไผได้ 5 มาคักละ 5 งวดนี่สิมาว่าซั่น ก็ซื้อ 58 59 50 จังซี่นะ
ค่ะ
เฮาก็จับเอาเลขวิ่งที่ว่าชัวร์ๆ เออ แม่นบ่
จ้า
บาดเลขวิ่ง บาดเลขวิ่งพ่อนั่นเลขวิ่งล่าง 5 แม่นบ่ มันก็มาเข้าละเด้นี่ 58 59 50 นี่มัน
แม่นอีหลีพ่อ
เออ นั่นแหละ มันก็สิไปได้ส่ำนั้นตั๊ว มันสิไปฮอดไส
<laughs> มันได้ส่ำนี่ล่ะติ มันบ่ไปไกลกว่านี้ติ
แม่น บ่ไปไกลกว่านี้ บาดนี้เลขวินนี่ เลขวินนี่ เลขวินนี่บ่เข้าล่างก็เข้าบนนี่ ยาวบ่
จัดมาเลยค่ะ
เลขวินนี่ มันจะมี 1 2 3 4 มีห้าตัว
ค่ะ
มี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 9
มี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 9
เออ หั่นล่ะ เลขวินนี่เขาเอิ้นเลขวิน แล้วแต่ไผสิจับแต่เอานะ เขาจะบอก
ค่ะพ่อ
จับเอาว่า เออ คันอยู่ในนี่เนี่ย เขามัก เออ เขามักตัว มัก 53 35 น่ะ มันก็ไปเข้ากับสูตรนั่นได้นี่
จ้า สูตร
53 มาได้นี่
แม่น แม่น
เออ นั่นแหละ คันมัก 59 95 นี่มันก็ลงมาใส่สูตรอันเก้าเศียรละ 59 เห็นบ่นี่
ค่ะ
นี่แหละครับ วินกันเอา ก็สมมุติว่าไผมัก 19 ก็ซื้อ 19 มัก 17 ก็ซื้อ 17 มัก 93 ก็ซื้อ 93 ยังเป็นสินะ
จ้าพ่อ
เออ เพราะว่าต้องเลขวินนี่บ่ต้อง มันต้องเข้าละ บ่บนกับล่างอะนะ
ลองเฮ็ดเบิ่งมาหลายงวดแล้วบ่พ่อ เลขวินนี่
อ้าว ว่างั้นก็ออก 40 ก็คักเด้
โอ้
ว่างั้นก็ เอา บ่ทันได้จับไง
จ้า
ว่างั้นมันได้ 02468
โอ้
ห้าตัวมันบ่มันออก
ค่ะ
04 บนน่ะนะ
จ้าพ่อ
นี่ล่ะครับ สมมุติว่าเลขมันงวดว่าหันมันออก คู่ มันบ่ 04 มันบ่
ค่ะ
5 นี่เป็นเลขคี่ คี่มันมาหลักร้อยนะ
จ้า
มันเป็น 504 บ่
ค่ะ
504 เลขมันบ่ออกคู่ได้ตลอดดอกงวด พองวดต่อไปมันต้องเปลี่ยน บ่เป็นคี่คู่ก็เป็นคี่คี่ เข้าใจบ่
เป็นจั่งซั้นติ
เออ มันสิบ่ออกคู่อีกดอก อย่างไรก็บ่ออก ก็แต่ก็บนคี่คู่ ล่างจะเป็นคู่ก็ได้นะ เข้าใจบ่
จ้า จ้า
มันเป็นลักษณะจังซั่นนะ เลขนี่ เออ เลขอยู่ในนี่ เลขเก้าเศียรเฮานี่เนาะ นี่มันก็จับคู่คี่ คู่คี่ คู่คี่ไว้ให้นี่มัน
จ้าพ่อ
คู่คู่ก็มี เห็นบ่ คู่คู่ก็มีหยัง 70 60 68 นี่ คี่คู่มันก็มีหยัง 78 79 69 จังซี่ กะจับมันก็สลับให้เบิดแล้ว เข้าใจบ่
ค่ะพ่อ
นะ มันสิไปไสมาไสเลขอย่างนี้ มันก็สิอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ไปเว้านำเว้าเลยนี่ เพราะว่าเฮ็ดมันแล้วมันสูตรเลข มันเป็นหยังคือมาลงแต่หม่องเก่า มันคือมาลงแต่คู่เก่าสินะ 345 453 หยังอยู่สิล่ะ
จ้า จ้า
เออ มันบ่ไปไสมาไสเด้ จักสิว่าจังไดนั่นละ 5 ล่าง 4 บน ถ้ามันกอดคอกันมาก็ 53 นะ
ค่ะ
53 4 45 43 แล้วจะสิว่าไปนะ เข้าใจบ่
ค่ะพ่อ
34 อยู่จังซี่ล่ะ เซียนส่องบ่ไปไสดอกพ่อว่า
เอ้า ให้มันอยู่ในนี่ล่ะสนะ เออ อย่าไปไสเด้อ ให้มันมาโลด
นั่นแหละ คันว่าเลขผู้ใดแม่นๆ เลขวิ่งเลขหยังที่อยู่ส่องเซียนส่องแฮงหลายตัวก็ได้เบิ่งอยู่ ก็มีผู้แม่นก็มีอยู่บ่อึด
ค่ะ
เอามาจับใส่กันติล่ะ นี่ก็ได้คู่กันจะได้ เขาก็ได้มา อันของเขาแน่ปั๊บ เขาก็จับใส่เลยสามแถว สามคู่เลยก็จบ
จ้าพ่อ
แต่แค่นั้นตัวเนาะนี่
แม่นจ้า
บ่ไปใส่มาใส่ดอก แต่ว่าเก็บกินกุ้งกินซิวซะก่อนช่วงนี้
<laughs> โอ้ย ได้ทุกมื้อครับ โอ้ย ทุนเพิ่นหลายแล้วดิอยู่นี่พ่อ
เออ ก็บ่ได้ เฮาเฮ็ด เฮาบ่ได้เล่นหลายไง เฮาบ่ได้เล่นแบบเอาเป็นเอาตายไงครับ แหละว่าซื่อๆ เด้อ ปีนี้นะ
ค่ะ
ถ้ามันซื้อเลขนี่ บ่ว่าน้อย บ่ว่าลาว บ่ว่าไทยเนี่ย ถ้ามันเล่นแบบเอาเป็นเอาตาย คือสิแบบลงทุนหลายๆ นี่ มีเงินเป็น 10 ล้านล่ะ
เบ้า
เอาอีหลีเด้
แม่นอีหลีล่ะพ่อ ถืกว่ามันคู่งวดติ
เออ ลาวนี่ก็เอา ตั้งแต่ผมมา สามงวดเรียงมานี่ 59 ก็ถืก 60 ก็ถืก เฮ็ดจังได๋
จ้า
จังซี่ล่ะ มันก็พอได้ แต่ว่าเฮาบ่ลงทุนหลาย
จ้าพ่อ
คือเฮาเล่นพอม่วนซื่อๆ เล่นพอให้มันกระตุ้น พอได้เฮ
พ่อบ่ว่างแม่น
จังซี่นะเดี๋ยวนี้
พ่อบ่ว่างแม่นบ่พ่อ
แกนทอดสมองบ่ได้ว่าบ่เป็นอัลไซเมอร์สินะ
จ้าคิดวิเคราะห์แหน่จักหน่อยติ
เออถ้าบ่คิดบ่หยังกะ มันก็สิเป็นอัลไซเมอร์แหละคือแค่เฮาบ่ยางบ่หยังนี่แหละกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินนี่บ่เดี๋ยวก็เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมายามนั่นแหละ
ค่ะ จ้าพ่อ
อันแหละมันต้องยืดเส้นยืดสายแน่มาเล่นเสี่ยงโซ่นี่ก็ยืดเส้นหัวใจ
จ้า
เสี่ยงโซ่ไปเท่าใด20 บาทหมดคือปั๊บเส้นหัวใจมันก็ยืดเลย
เป็นการออกกำลังกายหัวใจตัวนี้
ไว้ตัวนี่แหละแม่นแหละนี่คักๆเลย
โอ้สร้างว่าเห็นเนาะบานนี้
ก็สำคัญแหละเนาะการคนที่ไม่ทำอะไรไม่ได้กระตุ้นไม่ได้อะไรนี่มันก็กลายเป็นคนไม่มีสมองซ่า
จ้า
แล้วก็เป็นคน คล้ายๆที่เป็นซื่อบื้อไปสินะใครบอก
จ้าจ้าพ่อ
สมองไม่ทำงานไม่มีอะไรที่จะ
อืม
มากระตุ้น
ค่ะ
นะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละออกกำลังกายหัวใจนี่กันนี่ละ การถือปั๊บซาบานี่หัวใจนี่ปั๊บเลย
<laughs>
เป็นกันแหละความ นี่มันความสนุกสนานความ เปิดเพลินของแต่ละคนบ่คือกันนะ
จ้าพ่อ
จังซี่นะมันก็บ่นี่ดอกลางเทื่อกันค่ะมันสิบ่มีโชคเฮ็ดไว้ก็บ่ซื้อ
จ้าพ่อ
มันก็ออกนี่นะ
อืม
ก็จมน้ำก้นแล้วบาดนี้ เอาล่ะเส้นสองมีแค่นั้นล่ะ
ค่ะพ่อ
บาดนี้ก็พุ่นละ เมื่อชุดได้ชุดใดพุ่นละค่ะมีความฝันเกิดขึ้น
จ้า
ก็จังว่ากัน
จ้าพ่อ
กันล่ะจังสิไว้พ่อในดอก
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานซะก่อน
<laughs> จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ